โรงเรียนวัดหูกวาง(เปรื่องอุ่นอุทิศ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่หมู่ สอง ตำบลหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ปรัชญาของโรงเรียนคือ ตั้งใจศึกษา ย่อมได้ปัญญา คำขวัญของโรงเรียน ศึกษาดี มีจรรยา รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ ปัจจุบัน มีนายตรินชัยประสิทธิ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครู สิบ คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวม สิบสาม คน โรงเรียนวัดหูกวาง(เปรื่องอุ่นอุทิศ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน โดยปัจจุบันโรงเรียนได้บูรณาการการเรียนการสอน Active learning ในทุกรายวิชา ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนการสอนอย่างหนึ่งที่เน้นการปฏิบัติ หรือการลงมือทำ ซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ กระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะได้มีโอกาสลงมือกระทำมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว ครูจะจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยการอ่าน เขียน การโต้ตอบ และการวิเคราะห์ปัญหา ในการนี้ครูจะเปลี่ยนบทบาทในการสอน โดยไปเพิ่มกระบวนการและกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการจะทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นและอย่างหลากหลาย ในตัวอย่างของวิชาภาษาอังกฤษที่ใช้หลักการสอนแบบ Active learning ในการจัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักการสอน ห้า ขั้น ดังนี้ หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนเกิดความพร้อมและอยากเรียนรู้ในบทเรียนใหม่ เนื้อหาจะเชื่อมโยงไปสู่สาระสำคัญของบทเรียนนั้นๆ เมื่อครูผู้สอนเห็นว่านักเรียนมีความพร้อม เกิดความสนุก และสนใจอยากจะเรียนแล้ว ก็จะเริ่มเรียนเนื้อหาต่อไป ซึ่งกิจกรรมที่กำหนดไว้ในขั้นนี้มีอย่างหลากหลาย เช่น การเล่นเกม ปริศนาทายคำ รวมไปถึงการทำสมาธิ เพื่อทบทวนความรู้ที่เรียนมาแล้ว สอง ขั้นนำเสนอ ในขั้นนี้ครูจะให้ข้อมูลทางภาษาแก่นักเรียน และมีการนำเสนอศัพท์ใหม่ เนื้อหาใหม่ ให้เข้าใจทั้งรูปแบบและความหมาย กิจกรรมที่กำหนดไว้ประกอบด้วยการฟังเนื้อหา ให้นักเรียนฝึกพูดตาม ในขั้นนี้ครูจะเป็นผู้ให้ความรู้ทางภาษาที่ถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องในการออกเสียง รูปแบบของภาษาจึงเน้นที่ความถูกต้องเป็นหลัก สาม ขั้นฝึก ในขั้นนี้นักเรียนจะได้ฝึกใช้ภาษาที่เรียนมาแล้วในขั้นนำเสนอ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนใช้ภาษาได้ถูกต้อง ขณะเดียวกันก็เน้นเรื่องการใช้ภาษาให้คล่องแคล่ว การฝึกอาจจะฝึกทั้งชั้น เป็นกลุ่ม เป็นคู่ หรือรายบุคคล ขั้นนี้เป็นโอกาสที่ครูจะแก้ไขข้อผิดพลาดของนักเรียนในการใช้ภาษา ซึ่งการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น ควรทำหลังจากการฝึก หากทำระหว่างที่นักเรียนกำลังลองผิดลองถูกอยู่ ความมั่นใจที่จะใช้ภาษาให้คล่องแคล่วอาจลดลงได้ สี่ ขั้นการใช้ภาษา มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนนำคำหรือประโยคที่ฝึกมาแล้ว มาใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในรูปแบบกิจกรรมการสอนแบบ Active learning ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมการสอนแบบใช้เกม กิจกรรมการสอนแบบทิ้งแพแชร์ หรือกิจกรรมบทบาทสมมุติ เพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในการใช้ภาษา และเกิดความสนุกสนาน ในขั้นนี้เป็นขั้นที่เน้นนักเรียนเป็นผู้ทำกิจกรรม ครูคอยให้ความช่วยเหลือ ห้า ขั้นสรุป เป็นขั้นสุดท้ายของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละชั่วโมง จุดประสงค์คือ เพื่อสรุปสิ่งที่ได้เรียนแล้ว กิจกรรมที่เสนอแนะไว้อาจจะเป็นการนำเสนองานของกลุ่ม ทำแบบฝึกหัดเพื่อสรุปความรู้ หรือการเล่นเกมเพื่อทดสอบสิ่งที่เรียนมาแล้ว ต่อไปเป็นการนำเสนอการขับเคลื่อนของโรงเรียนตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย หนึ่ง โรงเรียนได้จัดทำประกาศประชาสัมพันธ์และประชุมชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ เพื่อให้ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน สอง ได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ และมีการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนต่อไป สาม ข้อมูลสารสนเทศนักเรียนด้านการอ่าน การเขียน และวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเขียนตามคำบอก มีการทดสอบจากส่วนกลาง และนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์และร่วมมือในการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคล รวมถึงการทดสอบอ่านทุกภาคเรียน สี่ การประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนและวิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ โรงเรียนได้มีการประเมินการอ่านและการเขียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และได้นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล เพื่อนำนักเรียนที่มีผลการประเมินต่ำมาสอนซ่อมเสริม โดยจัดตารางสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง ห้า การจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อนวัตกรรมในการส่งเสริมหรือพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมาย มีการใช้นวัตกรรม เช่น ป หนึ่ง ใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สื่อกระตุ้นความสนใจที่อยากทำให้เกิดการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เช่น บันทึกรักการอ่าน ป สอง ถึง ป หก หก นิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน พัฒนาการอ่านและการเขียนนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศการเรียนการสอนของครู เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างครู เช่น การประชุม พี แอล ซี เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนทำวิจัยในชั้นเรียน แผนซ่อมเสริมการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหา ด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ทำวิจัยเกี่ยวข้องกับการอ่าน การเขียน และสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน แปด กิจกรรมคัดลายมือ ให้นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก คัดลายมือสัปดาห์ละสองครั้ง โดย ป หนึ่ง ถึง ป สาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ป สี่ ถึง ป หก คัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เช่น นักเรียน ป หนึ่ง จะใช้แบบฝึกในการพัฒนาการเขียน ครูจะสอนทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมแข่งขันคัดลายมือในวันภาษาไทย และมอบเกียรติบัตรเป็นรางวัล เพื่อเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนต่อไป